สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ani Talk ครับ และอยู่กับผมริวแบงค์นะครับผมริวแบงค์นะครับ ลิ้นพันกันมั่วตัวหมดเลยนะครับ ก็ยังอยู่กับอนิเมะในรอบ 10 ปีนี้อยู่นะครับ ก็ นี่เป็น part ที่ 12 แล้วนะ ที่เรามาเจอกันนะครับ ก็ วันนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น part หนึ่งที่ อาจจะเป็น part ที่ยาวนะครับ ก็ ทนฟังหน่อยก็แล้วกันนะครับผมทุกคน โอเคครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็มาเริ่มเลยดีกว่านะอนิเมะเรื่องแรกครับที่ผมอยากจะพูดคุยกันก็คือเรื่องอากาเมะกาคิวครับ เป็นอนิเมะ เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมาก เพราะมัน บ้าคลั่งมากครับ เรื่องนี้ ทำไมอะเหรอ มันดีครับ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนจะบอกเฮ้ยมันฆ่าฟันกัน มัน สู้กันแบบไม่มีเหตุผล คือ อากาเมะกาคิวอะนะครับ มันเป็นเรื่องที่สู้กันแบบไม่มีเหตุผลที่ว่า เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ แม่งหนุกว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งสุดในทางของมันเว้ย อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย แม่ง ต้องตามอากาเมะกาคิว เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบสุดยอดมากนะครับ ถ้าใครไม่เคยดูอากาเมะกาคิวให้ไปดูนะครับ เรื่องนี้ดีมากๆ แนะนำนะครับผม โอเค ไปเรื่องต่อไปเลย มาที่เรื่องต่อมากันเลยครับผมก็คือเดนคิไกโนะโฮยะซังนะครับอันนี้ปะวะ เป็นเรื่องแนวแบบน่ารักน่ารักนะครับ ถือว่า แบบ อบอุ่นหัวใจคาวาอี้คาวาอี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะ ก็ เป็นผลงานนะครับของชินเอนะครับ ค่าย ชินเอเนาะนะครับ ก็ แบบ น่ารักใสๆตลกๆนะครับ ก็สนุกดี นะครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ถือว่าดีเลยแหละ <laughs> นะครับไม่จะพูดอะไรต่อนะ ใครยังไม่เคยดูไปหาดูนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากๆนะครับ ดีดีนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปที่เรื่องต่อไปเลย มาที่เรื่องต่อมาครับ ก็คือเรื่อง ยูกิยูนะนะครับผม เรื่องนี้ หลายคนอาจจะเคยดูกันนะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องนึงที่ว่าใช้ได้อยู่แหละนะครับ ก็ ผมนะส่วนตัวเลยนะครับ ผมมองเรื่องนี้ว่าแม่งยัดดราม่าเยอะมากเลยอะ ถึงผมจะพอแบบ ไปดูchannel ของ ปู่โบ๊ทอนิบนมานะครับ หลายๆอย่างเนี่ย ผมก็มาเพิ่งมาตรัสรู้เพราะดูแกนี่แหละนะครับ ก็คือแบบประมาณว่ายังไงอะ เป็นการนำเสนอที่แบบเหรียญไม่ได้มีแค่ด้านเดียวเหรียญมีสองด้านอะไรเงี้ยให้เสนอว่ามันยากลำบากขนาดไหนอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีแต่ว่ามันยัดดราม่าเยอะไปนะครับ อะไรอย่างนั้นอ่ะ ออกจะเป็นแนวแบบมาดูกะป่ะ แต่ว่านั่นแหละครับผมสำหรับยูกิโยนะผมอยากจะมาพูดประมาณนี้แหละเนาะโอเคครับไปเรื่องต่อไปกันเลย มาครับที่เรื่องต่อมาเลยก็คือเรื่อง World Trigger นะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมชอบฉากบู๊มากแม่งหนุกสัสๆนะครับถือว่า ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีความเมามันอยู่ในภายในเนื้อเรื่องซึ่งบอกได้เลยว่าผมชอบนะครับก็มันก็แบบ ผสมผสานความเป็นเนื้อเรื่องใส่ในแอคชั่นได้ดีมากนะครับไม่ใช่ว่า โมตัวอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็แบบสนุกอะส่วนตัวคือสนุกมากนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับทุกคนโอเคครับไปเรื่องต่อไปเลย ต่อมาครับมาเรื่องนี้กันบ้างครับผมก็คือชิโรบาโกะนะครับ มีกระแสอยู่หลายกระแสนะ เอาแบบหลายคนก็ เหมือนไม่ชอบก็มีนะคนที่ผมจะเจอ แต่ว่า ชิโรบาโกะนะครับเป็น หนึ่งเรื่องเลยที่ ทำให้ทุกคนเนี่ยมอง PA Works ใหม่เนาะอย่างที่หลายคนก็รู้กัน นะครับก็เพราะว่า PA Works นี่ถนัดแนวดราม่าเจ้าน้ำตานะครับแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยคือเป็น Slice of Life นะครับการใช้ชีวิตของคนเราการเสียดสีสังคมการทำงานการอยู่ในสังคม ถือได้ว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ ชิโรบาโกะนะครับ ผมชอบเรื่องนี้นะครับมากๆเลยนะครับเรื่องหนึ่ง นะครับผมโอเค นะครับพูดประมาณนี้เนาะสำหรับชิโรบาโกะนะครับไปที่เรื่องต่อไปกันเลยไป มาที่เรื่องต่อมาครับก็คือ อามากิวิลเลียนปาร์คนะครับผมเรื่องนี้บอกได้เลยว่า หลายคนไม่ชอบ หรือเปล่าแต่ผมชอบ นะครับ ไปเป็นเราผมก็จะบอกเหตุผลนะว่าเป็นยังไงนะครับไป อะไรของเราวะเนี่ย หนึ่งเลยนะครับที่ชอบก็คือ การที่เกียวนี้เขียนแรนดอมอ่ะเกียวนี้เก่งมากนะครับสตูดิโอเกียวโตแอนิเมชันที่ทำเรื่องนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับส่วนตัวเลยคือชอบนะครับ เขาทำแนวตลกแบบ ไม่มีที่มาที่ไปเก่งมากนะครับถึงเรื่องนี้มันจะไม่ดีเท่าแบบจูดิเบียว หรือว่านิชิโจแต่ว่า เรื่องนี้ เราเดายากมากโดยเฉพาะผมนะครับ เป็นการ random ที่เดายากมากว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในตอนต่อๆไปวะอะไรอย่างนี้นะครับ คือหลายๆอย่างเป็นแบบเซอร์ไพรส์ได้ดีมากนะครับอย่าง นะครับแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยหลายๆฉากภายในเรื่องนี้แล้วแบบเป็นการเล่นมุกที่แบบเฮ้ย เฮ้ยเอางี้จริงดิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถือได้ว่าทำให้ผมชอบนะครับสำหรับอามากิวิลเลียนปาร์คนะครับผม ก็ไม่เคยดูไปหาดูกันนะครับโอเคไปที่เรื่องต่อไปกันเลย ไป มาครับเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องอาคาสกิโนโยนะนะครับ ผมยอมรับเลยนะครับอากาสกิโนโยนะเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมบังเอิญไปดูจริงๆนะครับ บังเอิญไปดูจริงๆไปดูเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับบังเอิญมาก ที่ได้ไปดูเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่ชอบดูแนวผู้ชายเยอะๆแนว reverse harem อะไรแบบนี้นะครับ แต่เรื่องนี้ ผมชมการเขียนบทนะครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่เขียนบทตัวละครหญิงได้ดีมากๆเรื่องหนึ่งนะครับ การขึ้นลงจังหวะอารมณ์ของตัวละครในเรื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับผมชอบเลยนะครับส่วนตัว มันไม่เหมาะกับคนประมาณว่าพวกไม่อินอะไรกับแนวสงครามในขนาดนั้นนะครับ ก็แบบ เรื่องนี้ผมสำหรับผมก็แบบเป็นแนวทางเลือกนะอยากดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับไปที่เรื่องต่อไปกันเลย มาที่เรื่องต่อไปครับโอ้แม่งเรื่องนี้ต้องคุยยาวแน่เลยว่ะ นาที2นาทีก็อาจจะมีอ่ะ Trinity Seven ครับ โอ้โหเรื่องนี้นี่ตอนออกมาในช่วงแรกๆนี่ผมบอกได้เลยว่าผมนี่ชื่นชอบมากเลยครับผมบอกได้เลยเนี่ยดูแล้วเนี่ยสุขภาพดีเลยเนี่ยเสียงถึงขั้นต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ผมบรรยายขนาดนี้เนี่ย ผมต้องชอบขนาดไหนอ่ะไอ้เหี้ยพระเอกแม่งซาเวจสัตว์ คือแบบไอ้เหมือนพระเอกเรื่องอื่นนะเฮ้ยอันนี้แม่งรวบรวมฮาเลมอันนี้อิเซไอ้สัตว์ <laughs> ฮาเลมเจ็ดบาปด้วยไอ้เหี้ยแม่งเพื่อกลับเป็นจอมารไอ้สัตว์ แม่งยังกาเป็นอิเซคุงอ่ะ <laughs> ใน DxD พอเฉย DXD เฉย DXD เฉยนะโอเคนั่นแหละนะไอ้เหี้ยเรื่องนี้แบบ สุดอะสุดจัดนะครับผมบอกได้เลยว่า มีตัวละครที่แบบสนองเฟติสหลายๆคนได้ดีมากๆนะครับ แนะนำนะครับแนะนำให้ดูกันเลยนะครับ ใคร ที่ ชอบเฟติส แบบไหนไปดูกันนะครับในเรื่องนี้ ไปเลือก นะครับ โอเคไหม เรื่องนี้แม่งดีสัตว์นะครับแค่นี้แหละนะครับถ้าแบบสุดยอดอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วว่ะเรื่องนี้แม่งดีจริงๆนะครับ โอเคแบบผู้ชายสุขภาพดีทุกคนต้องไปดูโอเคแค่นี้นะครับไปเรื่องต่อไปเลยไป ต่อมาครับเรื่องรองสุดท้ายของเราแล้วแม่นึกว่าจะจบแบบ ช้านะแต่ว่าทำไปทำมาจะน่าจะจบเร็วนะเนี่ยทุกคนนะครับมาเลยมา นานาสึโนะไทไซครับ7บาป ภาคแรกชอบนะครับ ขอพูดรวมซีรีส์เลยก็คือชอบอยู่นะแต่ภาคหลังๆนี่เริ่มออกทะเลแล้วชิบหายตอนแรกก็คือยังแบบแนวเดินทางอยู่นะ หลังๆคืออะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับ7บาปเนี่ย ก็ถ้าใครที่ยังเป็นแฟนคลับ7บาปอยู่แล้วก็ไปดูกันได้นะครับ ผมก็ น่าจะเทเร็วๆนี้แหละสำหรับ7บาปนะครับโอเคไปเรื่องต่อไปครับเรื่องสุดท้าย นะครับ ที่ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องที่แบบว่า น่าจะรอกันนะครับ สำหรับ You Lie in April คำโกหกเดือนเมษาเพลงรักสองหัวใจหรือว่า whatever ชื่ออะไรของพวกคุณก็แล้วแต่นะครับ Overrate นะครับ แม่งไอ้นี่เกินไป ถูกชมว่ามันดีเกินไปนะครับ โอเคผมคนหนึ่งที่ยอมรับว่าตอนนั้นอ่ะผมดูครั้งแรกผมเป็นคนที่ยังดูอนิเมะไม่ แตกฉานนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่แตกฉานแต่ว่าก็ไม่ใช่เด็กกระโปงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ เล่นกับบรรยากาศได้ดีครับ คอนเซปต์น่าดู เดินเรื่องห่วยแตก อยากนอน ฉากจบไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ เข้าใจไหม ฉากจบไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น ไอ้เหี้ยพูดด้วยอารมณ์ไหมเนี่ยจริงๆนะครับ ฉากจบมันไม่สมควรจบอย่างนั้นอ่ะ เข้าใจไหม ปวดตับเพื่อ แต่มันก็ไม่ได้ปวดตับหรอก ผมไปดูซ้ำแล้ว ผมไม่ปวดตับไม่เหี้ยอะไรเลย แต่คนบอกเอ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ปวดตับ เพราะว่ามึงดูแล้วไงมึงไปดูอีกรอบมันก็อย่างนั้นแหละ ใช่อันนั้นมันอาจจะใช่นะคุณแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ร้องไห้กับแอนิเมะดูหนังผมก็ร้องไห้เยอะนะ ผมเป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมกับเรื่องพวกนี้เยอะผมเลยเป็นคนไม่ชอบไปโรงหนังแม่งเริ่มออกเรื่องแล้ว นะครับ แต่บอกเลยว่าผมไม่ชอบ สุดๆนะครับ สุดๆเลย นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ยัง ชอบในหลายๆอย่างของเรื่องนี้อย่างเพลงเปิดเพลงปิดอะไรเงี้ย ชอบคอนเซปต์เรื่องชอบ การเล่นกับอารมณ์บรรยากาศเรื่องนี้ดีชอบ นะครับยกเว้นการเดินเรื่องเท่านั้นเองห่วยแตกนะครับ แค่นั้นเลย โอเคครับ โอเค จบดีกว่านะ part นี้ นะครับสำหรับ part 12 ของ Ani Talk Podcast ก็ต้องขอจบแค่นี้ครับผม ก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์นะครับ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย